ครับสวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับ อาจจะได้มีเวลาพาเขามาเล่นน้ำนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ ควานช้างครับทำงานครับผม ครับเพื่อจะได้ หาเงินซื้อ อาหารให้เขาครับ นะครับตอนเย็นครับ ไม่ได้ไปทำงานก็จะมาพาเขามาเล่นน้ำนะครับ พังสมหวังไม่ได้หายไปไหนนะครับ <laughs> ควานไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายนะครับผม เล่นอย่างสนุกเลยนะครับ เจ็บลงเร็ว ผ่อนคลายก่อนนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะถ่ายนะครับไม่มีเวลาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับผม จับลงเร็ว นอนลง ตักเปล่าเร็ว ตัก นอนลงเร็ว นอนลง จุ่มลงเร็ว ไม่นอนนะ นอนลงเร็ว แล้วก็มีเพื่อนมาอีกนะครับเพื่อนนะฮะนี่นะครับ เพื่อนเขานะครับ <laughs> เดินมาด้วยกันนะครับผม เจ็บลงเร็วหมุนหัวลง เจ็บลงเร็ว เจ็บลง จะเอ เจ็บหัวลงเร็ว สว่าง นอนแช่อย่างสบายใจเลยนะครับ เล่นไปเถอะสมังเอ้ย งาน ไปก่อนนะครับควานไปก่อนนะครับ ถ้าควานไม่อยู่เขาจะวิ่งรีบรีบขึ้นเลยนะครับ ลูกเขากลัวอะไรนะครับ ไปก่อนนะสว่างนะ ไปก่อนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไปก่อนนะ มาแล้วครับมาแล้ว มาเลยมามา มามามา มา มาเร็วมามามา เดินกินหญ้าก่อนนะครับมามามา มาเร็วมา มา มานี่มา มา มาแล้วมา มา มาแล้วมา มา นี่ไม่อยากมาทางนี้ ไม่อยากมาทางนี้ไปทางนู้นอย่างนั้น ไปทางนู้นมา มานี่เดินมา มา นี่ ไปทางไหนครับ มาแล้วมา มา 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 มาเร็ว ไปจะพาเขากลับบ้านก่อนนะครับ